ไปอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์เหตุเพลิงไหม้โรงงานหมิงตี้เคมีคอลนะครับเมื่อวานนี้มีหลายความเคลื่อนไหวนะทางเรื่องของการเตรียมที่จะชดเชยเยียวยา แล้วก็ดูแลความเสียหายของทางบริษัทเอง แล้วก็รวมไปถึงทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็เร่งให้ทางบริษัทดำเนินการดูแลเรื่องของสารเคมีที่ยังตกค้างในพื้นที่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้วิศวกรอาสาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนนะครับว่ามีความเสียหายมากน้อยขนาดไหนครับ ไปดูที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก่อนนะครับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีอุตสาหกรรมยืนยันบอกว่าจะไม่มีการอนุญาตให้บริษัทหมิงตี้เคมีคอลจำกัดเนี่ยก่อสร้างโรงงานใหม่ขึ้นมาทดแทนโรงงานเดิมในจุดที่เกิดเหตุเพลิงไหม้และเกิดเหตุระเบิดเมื่อช่วงวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาเนื่องจากว่าเป็นโรงงานที่มีความเสี่ยงต่อชุมชนถ้าหากบริษัทต้องการจะดำเนินการต่อเนี่ยนะครับจะต้องย้ายไปอยู่ในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมแทน
ค่ะ
นั่นหมายความว่าถ้าจะสร้างใหม่สร้างที่กิ่งแก้วไม่ได้แล้วต้องไปอยู่ในนิคมเท่านั้นนะครับ
ต้องย้ายออก
ส่วนเรื่องของการดำเนินการกับสารเคมีที่ตกค้างการขนย้ายสารสไตรีนโมโนเมอร์จำนวนหกร้อยตันออกไปกำจัดเนี่ยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสามวันนอกจากนี้ยังสั่งให้ตรวจสอบคุณภาพอากาศคุณภาพน้ำเบื้องต้นนะครับพบว่าคุณภาพอากาศนั้นมีความปลอดภัยครับส่วนคุณภาพน้ำมีสารปนเปื้อนจะสลายตัวไปใน สี่สิบห้า วันจึงประชาสัมพันธ์ขอให้พี่น้องประชาชนหลีกเลี่ยงการนำน้ำไปใช้อุปโภคบริโภคในช่วงนี้นะครับ ขณะที่นายประกอบวิวิจินดาอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมท่านระบุว่าถึงแม้จะมีคำสั่งปิดกิจการบริษัทมิงตี้ไปแล้วแต่ไม่ใช่การถอนใบอนุญาตและแม้ว่าโรงงานจะไม่ต้องจัดทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือว่า อี ไอ เอ แล้วก็รวมไปถึงการรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ อี เอช ไอ เอ เพราะว่าจัดตั้งมานาน สามสิบ ปีแล้วก็ตามก่อนที่จะมีกฎหมายบังคับใช้เนี่ยนะครับแต่ว่าทางบริษัทเองก็ยังต้องจัดทำแบบประเมินผลกระทบความเสี่ยงแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบที่เข้มงวดในทุกๆปีด้วย ขณะที่นางสาวสุภราพร ลาภาธิการนะครับเป็นหัวหน้าทนายความ ของบริษัทมิงตี้เคมีคอล ก็ถือว่าเป็นตัวแทนบริษัทนะครับระบุบอกว่าบริษัทยินดีที่จะรับผิดชอบความเสียหายทั้งหมดครับโดยจะมีการตั้งเป็นจุดรับแจ้งเหตุและก็แจ้งความเสียหายจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ จะตั้งทั้งหมดในสามจุดด้วยกันสามจุดนี้ใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงและได้รับความเสียหายได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้นะครับไปแจ้งความเสียหายของท่านไปแจ้งเหตุเอาไว้สามจุดคือที่ตั้งบริษัทครับ ที่บริเวณด้านหน้าที่ตั้งบริษัทนะครับ หรือไปที่สภ.บางแก้วก็ได้หรือไปที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการก็ได้
ที่ตั้งหน้าบริษัทนี่หมายถึงที่ถูกไฟไหม้นะฮะ
ที่สำนักงานนะที่สำนักงานอืม
ก็ก็เลยมาตั้งตั้ง
ตั้งจุดนั้น
รับเรื่องราวร้องทุกข์ที่นั่นด้วย
อ่า
ใครจะไปร้องทุกข์ก็อย่าลืมถ่ายภาพ
ครับ
ไปเป็นหลักฐานด้วยนะครับว่าตรงไหนคือความเดือดร้อนของท่านนะครับ
อืมนะฮะจะมากจะน้อยก็ไปติดต่อแจ้งข้อมูลเอาไว้นะครับขณะที่เมื่อวานนี้ไปดูเรื่องของความเสียหายกันบ้างเมื่อวานนี้ทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยครับหรือว่าวสทก็มีการนำทีมวิศวกรอาสานะครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านเรือนประชาชนบริเวณโดยรอบโรงงานเบื้องต้นเนี่ยพบว่ามีบ้านเรือนจำนวนไม่มากที่ได้รับผลกระทบนะครับและก็เกิดความเสียหายเพียงเล็กน้อยอย่างเช่นมีกระจกแตกร้าวมีฝ้าหลุดร่วงแต่ว่าไม่กระทบในเชิงโครงสร้าง แล้วก็ความเสี่ยงที่จะอันตรายในการพักอาศัยตอนนี้ยังไม่มีผลกระทบมากนักแต่ทีนี้จากข้อมูลที่ผมติดตามดูเมื่อวานเนี่ย
ค่ะ
หมู่บ้านไหนโครงการไหนที่อยู่ใกล้หน่อย
ค่ะ
ผลกระทบก็มากหน่อยเป็นธรรมดาจุดที่ห่างออกมาสองกิโลสามกิโลในรัศมีนี้นะครับก็จะเล็กน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยจากการลงพื้นที่เมื่อวานนี้ของวิศวกรอาสาเนี่ยเรื่องของโครงสร้างยังไม่มีผลมากนักนะครับนายธเนศวีรศิรินายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยครับได้แนะนำวิธีการตรวจสอบบ้านเรือนในเบื้องต้นว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่จะเข้าไปตรวจสอบบ้านตอนนี้ไปตรวจสอบดูสำคัญที่สุดคือกายภาพของบ้านเนี่ยมันมีความเสียหายอย่างไร เรื่องของโครงสร้างเนี่ยบ้านเรายังตั้งตรงอยู่ไหม
ค่ะ
มันเอียงไหมมีรอยแตกร้าวไหมที่ผนังบ้านมีรอยทะลุหรือไม่ถ้าหากว่าเกิดกรณีแบบนี้ สามสี่ อย่างที่ว่าไปเนี่ยนะครับ ต้องแจ้งวิศวกรให้เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ทันทีเพราะว่า สามสี่ อย่างที่ผมว่าไปบ้านเอียงไหมมีจุดรอยร้าวมีจุดที่เป็นรูทะลุไหมเนี่ย มันเกี่ยวเนื่องกับโครงสร้างมันจะมีอันตรายในอนาคตได้ต้องระมัดระวังนะครับ